อันนี้พวกที่ปฏิบัติแบบ ธรรมะภายนอกอย่างเงี้ยเอาเอาภายนอกเป็นอารมณ์เอาพุทโธสัมมาอรหังซึ่งเป็นสิ่งที่สมมติซึ่งอยู่ภายนอกเลยเราเกิดมาเนี่ย เราเป็นคนไทยเราไม่รู้จักพุทโธธัมโมสังโฆอะไรหรอกมันเป็นเป็นเป็นภาษาบาลีสันสกฤตเป็นภาษามคธอะไรเงี้ย เรียกชาวฝรั่งก็ไม่รู้จักพุทโธหรอก ก็มันเป็นของสมมติไง แต่เราเอาพุทโธเนี่ยมาเป็นตัวบริกรรม จะทำทำสติให้ต่อเนื่องอยู่กับพุทโธก็คือเป็นการภาวนาภาวนาคือการทำสติให้ต่อเนื่องให้ต่อเนื่องอยู่กับพุทโธ เพราะฉะนั้นเมื่อสติมันอยู่กับพุทโธมากเข้าจิตก็จะไปอยู่กับพุทโธ ซึ่งมันอยู่ซึ่งซึ่งเป็นสิ่งที่อยู่ภายนอกเนี่ยยกตัวอย่างพุทโธเฉยๆจะธัมโมสังโฆหรือจะเอารูปเป็นอารมณ์เสียงเป็นอารมณ์ จะฟังเพลงไหนที่ชอบใจแล้วสติเนี่ยมันเคลื่อนคล้ายเหมือนกับมันลากจิตของเราไปได้เลยให้เคลิ้มลงไปเลยเนี่ย มันก็เป็นทำให้เกิดสมาธิในสิ่งเหล่านั้นได้ รูปเสียงกลิ่นรสการสัมผัสเป็นอารมณ์อะไรเงี้ยมันก็ได้ทั้งนั้น อันนี้เราเอาพุทโธเป็นอารมณ์ จนกระทั่งสติเราไปอยู่กับพุทโธ จนกระทั่ง ตัวผู้รู้ไปอยู่พุทโธได้บริบูรณ์ แต่มันก็เป็นจิตภายนอกนะ จิตมันไปอยู่ภายนอกมันไม่ได้ศึกษาภายในไม่ได้ศึกษาที่กายหรือที่จิตของกายไม่ได้ศึกษาในฐานเวทนาฐานจิตฐานธรรม มันไปศึกษาภายนอกมันก็เลยสงบอยู่ภายนอกอันนั้นยังไม่ใช่ตัวพุทธศาสนาที่แท้จริงถึงจะเอาพุทโธเป็นอารมณ์แต่ก็ยังไม่ใช่พระพุทธศาสนา เป็นแค่ขั้นต้นในการระลึกถึงพุทธคุณระลึกถึงพระพุทธเจ้า ถ้ายิ่งเป็นพระพุทธเจ้าภายนอกแล้วพระพุทธเจ้ายังต่อว่าพระวักกะลิเลยวักกะลิ เธอจะมาตามดูกายเน่ากายเปื่อยอยู่ยายผู้ใดเห็นธรรมผู้นั้นเห็นเรา การที่ให้เห็นธรรมเนี่ยผู้นั้นเห็นเราก็คือให้มาเห็นอยู่ที่เห็นกายในกายในตัวเองนั่นแหละ เห็นทุกข์เกิดขึ้นทุกข์ตั้งอยู่ทุกข์ดับไปเป็นอนิจจังทุกขังอนัตตาให้มีสัมปชัญญะมีสติไปเรื่อยๆกายในกายเนืองๆการที่ตามไปดูพระพุทธเจ้าไปแสดงธรรมที่โน่นที่นี่เสด็จไปที่โน่นที่นี่แล้วเราตามไปตามดูไปปีติไปติดนั่นเป็นการหลงหรือเปล่า มันเป็นการหลงเพราะฉะนั้นเนี่ยพระพุทธเจ้าในถึงท่านจะ เสด็จดับขันธ์ปรินิพพานไปแล้วเนี่ยกิเลสนิพพานขันธ์นิพพานไปแล้วเนี่ย เพราะนั้นเนี่ยไอ้ตัวธรรมวินัยที่เป็นศาสดาที่พระองค์ นะบัญญัติเอาไว้เนี่ยมันยังมีอยู่ศีลธรรมเนี่ยนะ เราก็ทำตามนั้นเนี่ยพระพุทธเจ้าท่านก็บอกเอาไว้อย่างนั้น ว่าธรรมวินัยเป็นศาสดาของพวกเธอ งั้นเราจำจำเป็นที่จะต้องปฏิบัติตามศีลตามธรรม ถ้าเป็นธรรมที่ไม่มีศีลก็มันก็เป็นฝ่ายดำถ้าเป็นธรรมที่อยู่ในศีลก็เป็นฝ่าย ของพระพุทธเจ้าที่ท่านสั่งสอน ธรรมเหล่าใดเป็นไปเพื่อความกำหนัดย่อมใจประกอบทุกข์ส่งส่ง สั่งสมกองกิเลสอยากใหญ่ไม่สันโดษคุกคลีด้วยหมู่คณะเกียรติค้านเลี้ยงยาก พึงรู้ว่าธรรมเหล่านั้นไม่ใช่ธรรมไม่ใช่วินัยไม่ใช่คำสั่งสอนของพระบรมศาสดา เพราะนั้นเนี่ยใบไม้ในป่าประดู่ลายเนี่ยเป็นธรรมชาติทั่วไปรวมหมด ทั้งมนุษย์ทั้งสัตว์ทั้งพืชทั้งจุลินทรีย์ ทั้งตัวไดโนเสาร์หรือว่าอะไรแต่มีอะไรที่ยิ่งใหญ่ถ้าหรือจะเป็นพวกจิตวิญญาณก็ตาม นะที่เป็นฝ่ายที่เรียกว่ายังเป็นฝ่ายโลกิยะอยู่เป็นเทวดาเป็นเปรตอสุรกายอะไรอย่างเงี้ย เป็นธรรมชาติธรรมชาติที่หยาบละเอียดไปตามลำดับ เพราะนั้นพระพุทธเจ้าเรา นะเน้นเรื่องการทำมาศึกษาที่กายในกายเวทนาในเวทนาจิตในจิตธรรมในธรรมเนี่ย เพื่อจะได้ให้ถึงพระนิพพานตามแนวพระพุทธศาสนา ท่านไม่ได้สั่งสอนให้เจริญพุทโธแล้วก็ แล้วก็ไปท่องเที่ยวที่โน่นที่นี่อันนั้นเป็นสวรรค์เป็นนรกเป็นนิพพานอะไรไอ้นั่นเป็นเรื่องของอัตตาเรื่องของ ผู้ที่เจริญสมาธิ ถึงเอาจิตเรามาหยุดในภายในเอาสติของเรามาไว้ภายในจนจิตเราสงบแล้วเห็นตัวผู้รู้แล้วเนี่ย นะก็เป็นพื้นฐาน นะที่จะให้ศึกษาภายใน นะเพราะว่าเราได้อำนาจสมมติที่จากพุทโธซึ่งอยู่ภายนอกเป็นพุทธานุสตินั่นนะแล้วเราก็น้อมเข้ามาภายในแต่ถ้าเราทำพุทโธให้ละเอียดไปภายนอกไปเรื่อยๆเรื่อยๆเนี่ยเราเราไปหลงตัวนั้น นะถ้าเราเอาเข้ามาไว้ภายในแล้วจนกระทั่งทำสติของเราอยู่กับพุทโธให้ถูกส่วนเข้า นะมันก็จะดับหยาบไปหาละเอียด อันนี้เป็นดับหยาบไปหาละเอียดเป็นอัตตา นะเป็นสมถะ นะเป็นสมาธิที่ละเอียดเราเปรียบเทียบ